สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ วันนี้นะครับมารีวิวไทโยไฮเปอร์แม็กนะครับซึ่งนะ คลิปวันนี้นะครับสูตรกาชานะ คือ ID หลักอะผมมีตั๋วอยู่ 30 ใบ ประมาณ 30 เศษๆอะเดี๋ยวดูนิดนึงนะ แล้วแบบว่า นี่เหลือประมาณ 30 ใบแล้วผมเปิดไป 3 รอบนะครับ ใช้สูตรในคลิปอ่ะลองไปดูแล้วกันนะ อันนี้เดี๋ยวรอรีวิวครับ เพราะว่ากบไม่พอผมพยายามหากบอยู่นะ รีดหากบอยู่นะครับเดี๋ยวได้น่าจะได้รีวิวชิอง ID นี้หรือไม่ก็จะเป็น ID ที่เปิดได้นะครับ เอาไทโยก่อนอ่ะมาดูครับไทโยไฮเปอร์แม็กคนถามเยอะมากครับว่าจริง ๆ ตัวนี้มันใช้ดีไหมเอาตัวนี้ก่อนนะ ตัวนี้เนี่ยผมมองว่ามันอาจจะยังไม่ได้ถึงขั้นแบบโหดจัดๆเลยนะครับ เพราะว่าพอเป็นตัวที่มันมี reset เนี่ยเราก็จะเห็นว่าในหลาย ๆ ตัวที่แบบมี reset skill อ่ะตัว Ranger พื้นฐานอ่ะมันจะเก่งแบบมีขีดจำกัดตัวนี้ผมก็ว่าน่าจะมีขีดจำกัดอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าใครขาดตัวทาง damage ไม้นะครับขาด reset skill ผมมองว่ามีไว้ก่อน ยิ่งเป็น ID ใหม่ๆ ผมว่าควรจะต้องมีประโยชน์อย่างแน่นอนอ่ะเดี๋ยวมาดูทดสอบการใช้งานดูครับว่าเฮ้ยพอเป็นว่องไว damage มันจะแบบมีติดขัดไหมแล้วก็ความเปราะบางจะเหมือนตอน ตัวเซนคูไหมอ่ะเดี๋ยวมาดูกันครับว่าไทโยไฮเปอร์แม็กเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะตู้กาชาเพิ่ม rate นะ ผมว่า ไม่ได้อยากใช้คำว่าออกดี เพราะว่าคือแล้วแต่ดวงแล้วกัน แต่ผมมองว่าเฮ้ยตัวที่องค์มันเริ่มจะออกเยอะอยู่เหมือนกันนะอาไทโยผมเปิดได้แล้ว3 ID ครับส่วนที่องค์มาและ2 ID เดี๋ยวไล่เปิดก่อนนะไอที่องค์นี้3 ID เลยดิเพราะว่า ID หลักผมก็เปิดได้นะอ่ะใครอยากจัดตู้กาชานะครับ ก็แนะนำร้านเติมเกมร้านนี้ครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว100%เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30% เลยนะครับทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกครับในเกม Ranger นะครับมีแค่ iOS ถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby นะ Android จัดได้เลยครับ ถ้าเก็บปุ๊บต้องหา iPhone iPad เปิดกาชากดรับ Ruby นะครับเจ้านี้ปลอดภัยแน่นอน 100%ครับราคาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็รับเติมเกมอื่นในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับอยากได้ร้านเติมเกมปลอดภัยถูกรวดเร็วผมแนะนำนั้น ACK นะแปะลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว100%นะใครพร้อมไปจัดกันได้นะ เป็นเจ้าที่ควรในเกม Ranger ไปเติมกันเยอะครับขอให้ได้ Ranger เกมแพ็กเต็มแจ่มจากร้าน ACK นะครับ อ่ะไทโยครับ ผมว่ามันเท่นะ ผมว่าค่อนข้างจะเท่อยู่นะสำหรับคนที่แบบชื่นชอบ ความเท่นะครับ skill ใช้ดีมี reset นะครับค่าพลังโจมตีกลางไฮเปอร์แม็กมีอยู่1.7 ล้านก็เยอะอยู่นะ แต่ผมลองเอาไปตีดูแล้วว่ามันเหมือนมันยังไม่สุดเท่าไหวพริบนะครับประมาณนี้แต่ถือว่า damage ก็แรงใช้ได้ครับพลังชีวิตให้อยู่มาประมาณหนึ่ง6ล้านนะตำแหน่ง Ranger นะครับคือว่องไวเดี๋ยวนี้ทำแบบนี้นะคือมันจะกักนะครับจุด290 ค่อนข้างกักอยู่แต่ว่าเคลื่อนที่ไวนะความเร็วในการโจมตีสูงครับแล้วก็แร่ธาตุไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่ อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีเลยนะครับ skill 1เป็น skill หลักครับ damage ทะลุยกเลิกผลลัพธ์ buff ผมติดนะครับว่ามัน น่าจะมีปวดนิดนึงคือ stun เนี่ยตัวชิองเอาไปแล้วก็จะเป็นแบบกระเด็นก็ได้ใบก็ได้ คือตัวนี้จุดเด่นคือมันไล่เวทไวมากนะครับผมเลยเสียดายว่าถ้ามันติดปวดมาอีกนิดนึงเนี่ยมันจะเก่งขึ้นมาได้มากกว่านี้อีกเยอะอยู่เหมือนกันนะ skill กว้าง 350 จุดไม่ได้ข้ามอะไรเป็นพิเศษเหมือนข้ามแบบนิดหน่อย ก็จะประมาณ 400 ได้หรือรวมบวกกับพวก buff ความกว้าง skill ก็โอเคได้อยู่นะ cooldown skill 7 วินะครับ ส่วน buff นะครับ น่าจะ buff หน้าป้อมนะ buff หน้าป้อมนะก็เพิ่มระยะโจมตีถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะระยะโจมตีคือ Ranger มันก็จะขยับนี่นะเนี่ยคือ Ranger มันเหมือนมันจะขยับออกไปไกลขึ้นอีก20 เปอร์ทั้งทีมนะครับแล้วก็ buff แม่นยำ skill ครับแล้วก็ reset skill อ่ะ reset skill อย่างที่บอกนะเอาไปเล่น PVP ก็ตามนะครับถึงแม้ว่าบางตัวมันอาจจะ buff ที่ไปหน่อยนะสำหรับ การใช้ reset skill กับ Ranger บางตัวแต่เดี๋ยวมันก็ต้องออก skill หลักอยู่ดีนะหรือบางตัวเป็นตัว buff ก็เป็น buff ที่ดีนะผมก็เลยมองว่าเฮ้ย reset skill นะครับไม่ว่าจะเป็น PVP นะครับ หอคอยด่านยากอะไรพวกนี้ reset skill มีเอาไว้ค่อนข้างจะดีนะครับส่วนใหญ่ที่เกิดเขาใช้หรือไม่ใช้ reset skill เนี่ยคือมันขึ้นอยู่กับตัว Ranger พื้นฐานเลยนะครับว่ามันดีหรือไม่ดีซึ่งตัวนี้เดี๋ยวทดสอบมาพร้อมกัน skill นี้กว้าง 350 จุด cooldown skill 9 วินะครับส่วนความสามารถ hyper cloning บวกติด 50 เปอร์นะครับโคนติดค่อนข้างจะดีนะครับก็ เอาเป็นว่าตรงที่มันโคลนแล้วมัน cancel แร่พันธุ์เนี่ยก็ใช้ไปก่อนเพราะว่าตรงนี้ข้อมูลคืออย่างที่บอกว่ามันมีมานาน 2 ปีแล้วนะตั้งแต่โคลนเวอร์ชันแรกครับแล้วก็ยังไม่ได้ปรับแก้เพราะไม่รู้ว่าเป็นข้อมูลลึกลับจริงๆหรือว่าแบบตั้งใจให้มันเกิด bug นี้แล้วเดี๋ยวสุดท้ายก็เหมือนตอน Re:Zero เพราะว่าผมถามข้อมูลไปแล้วเนี่ยเขาตอบเหมือนตอน Re:Zero เป๊ะเลยก็เลยแบบไม่รู้ว่าแบบอาจจะอีกสัก1 ปีไหมหรืออะไรยังไงหรืออาจจะแบบเป็น ความพิเศษจริงๆที่แบบว่า ทำให้มัน cancel แร่พันธุ์ซึ่งผมแค่แปลกใจเฉยว่าถ้ามัน cancel แร่พันธุ์ได้แบบจริงๆเลยอ่ะทำไมต้องทำความสามารถต่อต้านเพิ่มแร่พันธุ์ออกมาคือมันก็ไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นเลยนะอ่ะโอเคเอาเป็นว่าตอนนี้มัน cancel แร่พันธุ์อยู่นะครับแล้วก็ถ้าสมมุติว่าใช้ความสามารถ9ดาวแล้วได้ต่อต้านหยุด5เนาะโอ้โหมันก็จะเป็นต่อต้าน2 combo ที่โหดที่สุดในเกมอ่ะเกียร์ผมใส่ประมาณนี้อาจจะยังไม่ได้โหดอะไรมากมายนะหลบต้านอาจจะยังไม่ได้เต็มครับตีบวกศักยภาพไป1จุดนะครับแล้วก็อัปเกรด5ตันเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันแต่ผมตีละมันไม่ได้ดอกเดียวตายนะครับก็เลยคิดว่า damage มันอาจจะ ไม่ได้หนักมากขนาดนั้น เพราะว่าพอมี reset skill ปุ๊บอะก็อย่างที่บอกนะมาเหมือนกับก็ต้องไปโดนตัดนู่นตัดนี่ตัดนั่นนะ จริงๆคือ Ranger มันแบบว่าพอไม่มี combo เนี่ยหลายคนก็จะมองข้ามแต่ผมบอกแล้วว่าให้โควต้ามาหน่อย ให้โควต้าแบบทีมที่แบบไม่ต้องมีตัว combo บ้างก็ได้นะครับมันไม่จำเป็นต้อง combo กันแบบล้นทีมเนาะแล้วก็บางคนก็คือ Ranger ที่มีครับก็คือ Ranger ที่เปิดได้มันก็จะเป็น combo ดีสุดนะอาจารย์นั้น ไอ้ผมยังไม่ได้เปลี่ยนป้อมเลยเดี๋ยวผมไปเปลี่ยนป้อมก่อน อันนี้ buff น้ำป้อมครับเอฟเฟกไม่ได้ช้านะแต่เนี่ยถ้าไล่เวทมันไวมากครับคือไวมากจริงผมเสียดายอย่างที่บอกว่า จริงๆคือดูมีความเท่นะ ดูมีความเท่นะครับเอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะ อ๋อมันโดนตัวข้างหลังยิงเลยเราตกใจนึกว่ามันแบบว่ามี buff สะท้อนนะครับ นะครับอัน damage ถือว่าแบบจริงๆเนี่ยผมใส่อัพธาตุนะครับพลังโจมตี1จุดนะครับจริงๆน่าจะต้องแบบว่า น่าจะต้องหายอะนะครับอันนี้คือเรียกได้ว่ายังไม่หมดหลอดแสดงว่า damage ก็คือจริงๆตัวเลขเขาก็ให้มาเยอะนะ เดี๋ยวมาดูการข้ามกันสักนิดหนึ่งนะครับ ผมมองว่ามันเท่นะ skill อาจจะไม่ได้ถึงขั้นเวอร์วังอลังการอะไรขนาดนั้นครับ แต่ว่าตรงไล่เวทไวนี่คือชอบนะคืออย่างน้อยๆเนี่ยพวกตัวธาตุน้ำอาจจะธาตุน้ำก็จะแบบ เจอตัวซ้ำๆเดิมๆนะเจอลงเจอเลมอะไรประมาณนี้ นี่วิ่งมาถือปืนครับนี่ buff ถือว่าไวนะและท่าไล่เวทคือเขาไวมากนะครับ เดี๋ยวดูอีกทีนึงนี่ไวมากไม่ได้ข้ามอะไรพิเศษอาจจะมีการข้ามแบบข้ามหน้า50จุดนิดนึงไม่ได้มีอะไรนะ ส่วน Ranger อย่างที่บอกครับพอเขามี buff เพิ่มระยะโจมตีปุ๊บเนี่ย Ranger เขาจะขยับตำแหน่งไปไกลขึ้นแล้วก็ภาพรวมของทีมก็จะดูดีขึ้นนะตัวนี้ผมก็มองว่าไม่น่าติด meta top ตำนานผมมองไปที่ชิองซะมากกว่านะครับตัวนี้คือบน top ตำนานน่าจะเป็นการทดสอบนำมาใช้งานแต่ก็ไม่แน่นะผมว่าไม่แน่นะต้องรอดูกันสักนิดหนึ่งครับตอนนี้ก็เป็นช่วงของการทดสอบนะครับเดี๋ยวทดสอบกับ Ranger อยากจะรู้ว่ามันจะบางเฉียบเป็นข้าวเกรียบว่าวเหมือน เซนคูไหมอันนี้เหมือนเกียร์ผมจะอ่อนๆกว่าด้วยนะกับตอนที่ทดสอบเซนคูนะครับ มาทดสอบดู ตัวแรกผมน่าจะจัดบาวล็อกเอาไว้คือว่องไวมันจะอ่อนไหวต่อการเจอ การตีธรรมดาของไหวพริบนะครับเดี๋ยวดูตัวนี้ว่ามันจะหลบได้ดีไหมนะครับ ก็ดูแล้วยังเหมือนเดิมนะครับ โอ้โหดูแล้วยังไม่ได้ตึงตามนั้นเลยคิดเลยนะครับตามนั้นเลยครับคือด้วยว่องไวสมัยนี้นะอัตซัดเขาก็ตายอยู่นะ ไม่ใช่ว่าไม่ตายนะ ซัดเขาก็หายได้อยู่ครับแต่ว่า Ranger ก็ยังถือว่าตัวว่องไวนะครับก็ยังถือว่ามีความเปราะบางแล้วก็เกียร์ผมก็อย่างที่เห็นนะว่า เวลารีวิวก็บวกลบไปแล้วกันจากเกียร์ที่เห็นนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกว่าตัวมันเป็นตัวที่แบบเอามาเพื่อ reset skill นะครับมันก็จะใช้งานโอ้แต่ดูนะเนี่ยจุดเดียวมันคือผมถึงบอกว่าผมแบบโคตรเสียดายเลยนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเขามีป่วนมาให้นิดนึงอ่ะเฮ้ยมันจะดีเลยดีแบบดีมากๆแบบชัดเจนเลยนะครับ อันนี้คือเรียกได้ว่าก็ไม่ได้แย่นะแต่ยังไม่ได้แบบว่าเก่งจัดอะไรมากมายในเรื่องของการทำ damage นะครับแต่ว่าพอถ้าเกิดสมมติว่าเป็น damage เดี๋ยวลองไปตีกับธาตุน้ำดูเดี๋ยวดูครับว่าถ้าชนะทางเป็นไงบ้างเจอบอสก็ลักษณะน่าจะเหมือนกัน นะครับบอสมันโหดอยู่แล้วนะก็น่าจะโดนบอสยิงตายอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วก็ อันเนี้ยโดนตีธรรมดาเหมือนกันนะครับเหมือนกันเลย นี่ว่องไวทุกตัวผมทดสอบหมดแล้วนะทุกตัวเป็นแบบนี้หมดนะครับ นะถ้าทดสอบเดียวๆจะเป็นแบบนี้หมดเลยนะครับก็ ดูทรงละ ก็อาจจะแบบว่าไม่ได้ถึงขั้นแบบโหถึกโหดอะไรขนาดนั้น ดู damage สิก็ซัดหายได้ ก็ถือว่า damage ไม่แย่นะผมว่า damage ไม่ได้แย่ครับความถึกก็อย่างที่เห็นนะว่าว่องไวมันก็จะอยู่ ประมาณนี้เดี๋ยวผมลองจัด เดี๋ยวลองเอาแบบนี้ดูเอาน้ำ3ตัวมา ดูนะครับว่า damage เขาค่อนข้างจะหวังผลได้ แค่ไหนมาดูกันครับผมจัดน้ำ3ตัวนะซึ่งเป็นน้ำที่ก็ไม่ใช่ตัวแย่อะไรขนาดนั้นมา3ตัวนี้ครับ นี่โอเคนะ แต่อย่างที่บอกแหละว่าด้วยตอนเนี้ย meta ตอนนี้ไฟมันเพียบเลยว่ะไฟมันเพียบเลยนะครับผมก็เลยแบบว่าเฮ้ยแล้วตัวอย่างไทโยมันจะแบบว่าโอเคไหมวะเพราะว่า ถ้าซัดน้ำเนี่ยมันหายอยู่แล้วครับเดี๋ยวผมเพิ่มเอาอควาเพิ่มมาอีกตัวนึงกันเอามาดูเลยนะครับว่า มันทำ damage ได้ดีแค่ไหนถือว่าดีนะ อันนี้ผมจัดแบบนี้เลยดีกว่าดูดิ ว่าจะเจ๋งแค่ไหน เรื่องของความถึกเนี่ยผมว่าน่าจะแข็งกว่าเซนคูนิดนึงนะเท่าที่รู้สึกนะเพราะมันน่าจะ แข็งกว่าเซนคูครับเซนคูคือมันบางแบบบางจริงๆคือต้องพึ่งลาดเลยนะแต่ตัวนี้ผมมองว่าเฮ้ยไม่ได้ขนาดนั้นนะ ดูแล้วเนี่ยไปได้นะครับใส่เกียร์ดีๆหน่อยนะผมว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับแล้วก็ reset skill ครับดูครับยิงหายหมดเลยนะ นี่เฮ้ยชนะธาตุเขายังค่อนข้างจะเหมือนเดิมนะครับว่าตัวนี้คือชนะธาตุแล้วแบบ หวังผลเชื่อขนมกินได้อยู่ เฮ้ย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  เฮ้ยใจเย็นใจเย็นนะครับตัวเดียวนะอย่างว่านะ1 ต่อ 5ครับ อ๋อมันโดนหยุด5นี่เองโอ้โหผมก็ว่า ไอ้ไม่ได้ไม่ได้เราเอาความมามันเอาเปรียบไปตัวหยุด5เอามาทดสอบแบบนี้ไม่ได้นะตัวหยุด5มันค่อนข้างจะเกรียนครับคือผมยังไม่ได้ทำ เป็น9ดาวเนอะพอไม่ได้ทำเป็น9ดาวก็อาจจะ ประมาณนี้เดี๋ยวลองตีอีกทีนึงสิ อันนี้เอามาทดสอบดูนะ นะครับว่าแบบเยอะเพื่อลีกทั่วๆไปยังเจอธาตุน้ำกันเยอะอยู่แบบเจอเหตุพิษเจอ ดาวินชีนะครับเจอ บาวนะครับไอ้บาวเปลี่ยนร่างนะครับนะเผื่อน้องๆเนี่ยพอเจอตัวพวกนี้ผมว่ามันยิงหายได้หมดเลย ฉะนั้นเนี่ย ID ใหม่ๆที่แบบยังเจอศัตรูธาตุน้ำเยอะๆอยู่ให้ผมว่าโอเค แต่พอลีกสูงปุ๊บว่ามันอาจจะเจอน้ำแบบไม่กี่ตัวแล้วเนาะ เดี๋ยวลองเป็นธาตุเสมอดูซิ โอ้โหไอดีนี้ถ้าเสมอผมเป็น รูเดียดว่าอันนี้ดูนะอ่ะให้ดูไปพลางเดี๋ยวผมคัด Ranger ก่อน มีตัวอะไรมาตีได้บ้าง ถ้ามีก็ได้เป็นตัวแบบ เก่าหน่อยอ่ะเดี๋ยวลองจัดมา2ตัวแล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดใช้เป็นรูเดียสผมว่ามันจะค่อนข้างเอาเปรียบนะครับหยุด5ในการเล่นกัน1ต่อ1นะทดสอบ1ต่อ1เนี่ยหยุด5เอาเปรียบหมดอยู่แล้วครับหยุด5ฮิวเลือดพวกนี้เอาเปรียบหมดเลย อุ้ยแต่เขาคลิแรงนะตัวนี้ผมว่าเขาคลิป้อมค่อนข้างจะแรงอยู่นะครับ ภาพรวมนะผมว่าตัวนี้ไม่ได้แย่เลย ส่วนนำมาเล่นเป็นทีมคือผมยังเพิ่งจัดเข้าทีมอยู่นะก็เลยยังไม่ได้ วัดผลอะไรมากมายครับคือหลักๆคือเอามา cancel ละพันเลยนะครับ ผมจัดไม้มา2ตัวแต่เป็นไม้เก่าดูครับไม้เก่ากับไม้ใหม่ดูว่าซัดกันเป็นไงบ้าง ของใหม่ได้เปรียบกว่านะครับ นี่2-1ก็ สู้ได้อยู่นะครับ นี่นะผมว่าตัวไม่ได้แย่เนาะแล้วก็มี reset skill ก็ไปหวังใช้ reset skill ก็ได้ครับ damage เนี่ยไปเจอ คือ damage คือเอาจริงๆมันก็ตีหายได้อยู่นะ ไม่ได้ถึงขนาดว่าแบบโอ้ยตีไม่เข้าตีไม่ได้เลยนะครับ ถือว่าได้อยู่แต่ก็ยังคิดเหมือนเดิมว่าติดตรงที่ว่าถ้ามีป่วนนิดนึงนะผมว่ามันจะโหดมากๆเลยนะครับเพราะว่ามันท่าไรเวทมันไวเลยอะตัวนี้คือเจ๋งเลยดูนะครับคือถ้ามันไม่เงื้อง่ายราคาแพงครับมันถอยมาแล้วซัดเลยอ่ะมันก็เลยเป็นตัวที่แบบว่าเฮ้ยเจ๋งนะเจ๋งนะผมว่ามีไว้ดี มีไว้ก่อนเป็นดีอาจจะแบบไม่ได้โหดแบบโหยระดับสูงปรี๊ดอะไรขนาดนั้นนะครับเดี๋ยวดูบน top หน่อยคือผมดูแล้วว่าคือตามมุมมองผมว่าชิองจะติด top ได้ไม่ยากนะครับส่วนตัว คือด้วยตำแหน่ง Ranger นะครับตำแหน่ง Ranger มันน้อยแล้วอะ คือข้างบนเขาก็ใช้เป็นหยุด5กันแบบเกลื่อนๆทั้งทีมอยู่แล้วนะครับมันก็เลยอาจจะ แล้วก็บินนะครับบินกันบินตัวป่วนนะมันก็เลยทำให้การแทรก Ranger บน top ตำนานเนี่ยอาจจะแบบน้อยตัวจริงยกเว้นว่าแบบมันโหดมากๆนะครับอันนี้นะ นะครับ คุณวานนะครับคุณลุงครับคุณวานกับคุณลุงน่าจะใช้ชิองเหมือนกันทั้งคู่เนี่ย นะครับคือตำแหน่ง Ranger มันเบียดมากนะครับมันก็เลยทำให้ตัว Ranger ที่แบบว่ามันอาจจะแบบไม่ได้โหดจัดนะอาจจะเบียดหลุดไม่ได้นะครับอาจจะลองดูสักทีมนึงนะแต่ผมมองว่าภาพรวมเนอะน้องๆเล่นกันโอ้ยนี่โอ้ยเอาไทโยมาเล่น มาเดี๋ยวต้องลองดูอย่างที่บอกว่ามันจะเป็นช่วงของการทดสอบอยู่นะครับ ผมใช้ไทโยไม้โอเคน้ำโอเคน้ำก็น่าจะเจอประมาณนี้ได้อยู่หลีกจากแถวนี้เดี๋ยวลองดูนะ ว่าเดี๋ยวพอไปเจอ ธาตุน้ำนะครับไม้ก็จะใช้ประโยชน์กลับมาใช้ประโยชน์ได้ดีมากขึ้น หลังๆนี่ไฟมันออกมาถี่เหลือเกินนะแล้วด้วยน้ำมันก็ยังไม่เคยทำตัวเก่งๆออกมาสักทีหนึ่งคือมันก็เก่งแหละแต่ว่ามันก็จะเป็นแบบมาตรฐานไปหน่อยอ่ะ คือเราก็อยากได้ตัวแบบน้ำแบบเวอร์วังหน่อยนะอันนี้ผมไม่นับเล็มตอนที่มันมี บั๊กแฝงอยู่นะครับอันนั้นมันโหดไปอันนั้นมันต้องยอมรับว่ามันโหดเกินจริงโหดเกินจริงไปหน่อยแต่ถ้าเกิดนับตัวที่แบบเป็นพื้นฐานธรรมดาครับเดี๋ยวดูการโคนเพื่อนนิดนึงนะ นะครับ นี่โอเค50 50อยู่ เพราะว่า rate มันติด50 เปอร์นะ ดูเหมือนจะปล่อยแล้วจ่อยๆอยู่จ่อยๆอยู่เดี๋ยวเอาเพื่อนปล่อยออกมาบ้างนะครับ ดูท่าน้ำมีท่าน้ำยืนได้บ้างไหม มีเลมโอเคมีเลมมีไมกี้ใหม่นะครับ เหมือนตัวนี้จะไม่ค่อยโคลนเพื่อนเยอะเท่าไหร่วะทำไมผมใช้ตัวอื่นมันดูโคลนเพื่อนติดเยอะนะ rate 50 เปอร์ครับ ไหนดูอีกทีหนึ่งสิ ตัวนี้มันโคลนบวกนะผมว่ามันน่าจะต้องแบบ ถ้ามันจะให้ดีอ่ะสมมติปล่อย5ครั้งติด3ทีจริงๆน่ะถ้าปล่อย6ติด3อันนี้ปล่อย5ติด3น่าจะดูดีกว่านี้อันนี้น่าจะแล้วแต่ช่วงนะคือเราเล่นกันมานานเราจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าบางความสามารถเนี่ยบางช่วงอ่ะมันก็ติดเกรียนเลยนะครับบางช่วงอาจจะติดแบบว่าจ่อยๆหน่อยนะครับ อันนี้คางูระยังเจออยู่ไหม โอ้อัพธาตุอีกแล้วนะ ลองดู ถ้าสมมติเทียบไทโยกับมาซิล ผมว่ามาซิลยังดูดีกว่านะครับตรง 999 จุดแล้วก็มี skill ใบนะครับ แต่ว่าไทโยจะมาเด่นตรง reset skill นะซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วนะครับว่าทีมมี reset skill นะครับทีมก็จะแบบออก skill กันเยอะๆหน่อยนะนี่ดูครับออก damage skill ออก buff ครับคืออย่างน้อยมันต้องมี ตัวที่แบบว่าได้รับ buff แล้วแบบมันต้องออก skill กระจายกระจายบ้างอ่ะ คือมันคงไม่ได้ buff อย่างเดียว 100% นะอันนี้ก็เกินนะครับ โอเคเดี๋ยวไว้ค่อยจับมารีวิวอีกทีนึงนะว่าแบบเฮ้ยจับเข้าทีมเกมตั้งรับเป็นยังไงบ้างนะครับบน top ตำนานมีคนใช้นะมีคนใช้แสดงว่าเฮ้ยดูไม่ได้แย่นะ reset skill ด้วยนะครับ cancel แร่พัน ถ้าความสามารถ9ดาวได้ต่อต้านหยุด5อีกนะครับมันก็ครบไปเลยนะ ครบไปเลยนะครับแต่บน top อ่ะคืออย่างที่บอกว่าเพิ่มแร่พันบน top ผมว่ามันส่งผลน้อยนะครับเพราะว่าเกียร์เขาแบบลดแร่กัน3จุดอยู่แล้วนะ Ranger แร่มันแบบไม่ได้เยอะนะครับ เดี๋ยวคงต้องโบกมือ bye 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 ตัวไลออสนะตอนนี้ผมจะเอาไลออสมาใช้นะเพราะว่าเอามา กันแร่พันอยู่ นะครับเดี๋ยวผมลองหาทีมแร่พันดูอีกสักทีมหนึ่งนะครับ โอเคมีตัวเดียวอ่ะ มีตัวเดียวได้ไหมเนี่ย มาลองดูครับเอามา cancel แร่พันธุ์ดูว่าได้ไหมนะครับ ส่วนด่านแน่นอนเอาไปทดสอบกันเองครับเอาใช้กับเดี๋ยวสมมติเราติดด่านยากนะสมมติว่าเพื่อนๆติดด่านยากอยู่นะครับเอาไปใช้กับดาวินชีนะครับเอาไปใช้กับตัวแต่ใช้กับดาวินชีจะเห็นผลชัดเจนกว่านะครับ ครับให้มันก๊อปปี้รัวๆหรือพวกตัวเปลี่ยนร่างใช้กับเจมม่วงก็ได้นะหรือใช้กับตัว บาวตัวตลกพวกนี้เอาไปเล่นด่านยากมีตัว reset ตัวหนึ่งคือสบายๆเลยครับตัวนี้ผมมองว่าเบื้องต้นเอา Hyper Max ก่อนก็ได้นะไม่จำเป็นจะต้องทำ9ดาวนะครับ9ดาวไปให้บน top เขาทำแล้วกันนะครับ สรุปแร่พันธุ์ไม่เพิ่มเลย เดี๋ยวดูนะผมใจนี่ก่อนนะ เดี๋ยวก่อนซ่อมก่อน เมื่อกี้ฝั่งหนึ่งแร่พันธุ์หายไปแล้วนี่มันโคลนเพื่อนออกมาแล้วครับ cancel อยู่นะ cancel ไปยาวๆครับไม่ต้องกลัว นะครับคิดว่าไม่น่าจะรีบปรับในเร็วๆนี้นะครับคือแม้ว่า โคลนเพื่อนเวอร์ชันแรกเนี่ย2 ปีที่แล้วนะครับยังติดอยู่ติดมาตั้งแต่แรกเลยนะครับเพราะว่าตอนแรกสุดเนี่ยถ้าจะไม่ผิดจะเป็นตัว มูนหุ่นไลกานะครับในเวอร์ชันแรกติด30 เปอร์นะครับก็มีคอมเมนต์บอกว่าคือตอนนั้นน่ะด้วยทางเพิ่มหน้าพันน่ะ แถวแถวบากิมั้งประมาณนั้นมันยังไม่ได้แบบมี combo โหดมากบากิ สลาม2น่าจะเป็นช่วงคาบเกี่ยวกันเนอะก็มีคอมเมนต์หนึ่งผมจำได้แล้วนะเขาบอกว่าพี่มันเหมือนกับปล่อยตัวมาแล้วแบบแร่พันธุ์มันหายมันเป็น bug ไหมผมก็ทดสอบแล้วแบบว่าเฮ้ยมันจริงว่ะแต่ว่าด้วย combo ตอนนั้นน่ะเหมือนมันเป็นทางหยุด5ซะเยอะนะเราก็เลยแบบไม่ค่อยได้ใส่ใจสักเท่าไหร่นะครับก็เลยแบบปล่อยข้ามไปครับพอมันเริ่มออกตัวนู้นตัวนี้ตัวนั้นมาแล้วพอมีเพิ่มแร่พันธุ์เข้ามาเป็น combo ชัดๆเนี่ยก็จะเริ่มเห็นแล้วว่า ก็คือคุณกินแล้วก็มาด้วยมาซิลคือคุณกินมาปลายปีที่แล้วครับแล้วก็มาซิลมา กุมภาใช่ไหม กุมภาหรือเมษาวะกุมภานะครับมันก็เลยเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าแบบเฮ้ยมัน cancel แร่พันธุ์มัน cancel แร่พันธุ์อยู่ ครับแต่ผมก็ใช้ไงว่าแบบไม่ได้ตั้งใจแจ้งที่จะ ให้มันเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะดูนะครับว่าเมื่อมันโคลน ผมใช้ไลออสด้วยนะครับ อ่ะปล่อยตัวออกมาแล้วนี่ เราต้องปล่อยก่อนนะครับแต่ดูนะภาพรวมทีมผมคือตัวไหนที่แบบว่ามันดีนะเดี๋ยวพอคุณเล่น PVP คุณจะเข้าใจเองครับว่าเฮ้ยปกติเราเล่นแล้วแบบสู้เขายากเหลือเกินแพ้ง่ายได้เหลือเกินกับการมี Ranger บางตัวเข้ามาเนี่ย นะครับถามว่าต้องมี Re skill นะครับ reset skill ใช้ตัวอื่นได้ไหมก็ใช้ได้นะ แต่ว่า re skill เนี่ยของแต่ละตัวมันก็ไม่เหมือนกันนะครับคือ Ranger มันก็มีพวกค่าฟงค่าแฝงไม่เหมือนกันนะบางตัวมัน reset skill แล้วแบบว่ามันได้ผลดีนะครับคือ reset skill แล้วแบบมันติดนะครับเพราะว่าบางตัวรับ reset skill แล้วไม่ออก skill ก็มีนะไม่ใช่ว่าไม่มีนะ ฉะนั้นตรงนี้มันต้องทดสอบนะผมก็จะไม่ได้บอกว่า ไทโยทำให้ติดดีที่สุดแต่มันเป็นตัวใหม่แค่นั้นแหละผมจะเคลมตรงนี้เยอะมากว่าตัวใหม่อ่ะเกมมักจะชอบทำอะไรให้มันแบบดูพิเศษพิเศษครับ โอเคผมทดสอบปักเอาไว้ที่ตรงนี้นะครับว่าด้วยเกียร์ที่ใส่เนี่ยมันยังตีบอสไม่ตายผมเชื่อว่าเดี๋ยวมี buff ผมเชื่อว่ามี buff ให้ damage มันแรงขึ้นมาอีกนะอันนี้ผมปักเอาไว้ที่ตรงนี้ก่อนนะเอาเกรด5 250 เปอร์ตีบวกศักยภาพพลังโจมตีนะครับซึ่งเพื่อนๆตีบวกได้นะ ตัวนี้นะครับ ถ้าสมมติมีศักยภาพน้อยก็ตีบวกแค่พลังโจมตีไปก็ได้อื่นๆก็เอาไปกระจายกระจายเสร็จตัวอื่นอันนี้ผมเหมือนกันนะ ตีบวกไปแค่อย่างเดียวนะครับแล้วก็ damage 1จุดจากค่าพลังโจมตีรวมนะครับตีบอสนก1ดอกไม่แตกเกือบแตกเกือบหมดนะครับเดี๋ยวผมว่าน่าจะมีการ buff ซึ่งถ้าเกิดมันยืนพื้นที่ตรงเนี้ยข้ามเดือนไปจะไม่มีปัญหานะข้ามเดือนไปจะไม่มีปัญหานะเพราะว่า เขาไม่ได้ยังไม่ได้ถูก buff พลังโจมตีเพิ่มมาเป็นพิเศษอันนี้ต้องบอกก่อนเรียกได้ว่าภาพรวมนะตอนนี้เนี่ยคือตัวไทโยผมว่าโอเคอย่างที่บอกว่าภาพรวมโอเคบนท็อปตั้งนานมีการลงทุนทำ9ดาว max มาใช้แสดงว่าน่าจะมีผลอยู่แล้วก็อย่างที่บอกคือ Ranger พอมันไปสุดที่9ดาว max แล้วแบบใส่เกียร์โหดมากๆเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปดูอีกทีนึงนะผมว่าแสดงว่า คือการลงทุนน่ะ มันเดี๋ยวนี้มันไม่ได้ลงทุนเงินเยอะแล้วเขาต้องแบบดูเน้นๆกันนะว่าแบบเฮ้ยมันจะใช้ได้ดีจริงไหมแต่อันนี้คือพอมีการแล้วอยู่กิวลุงด้วยนะ พอมีการนำใช้แบบนี้โอ้โหดาบราชางานลืมนึกถึงนะคือพอมีแบบนี้พอมันครบปุ๊บทุกอย่างเนี่ยหลบร้อยต้านร้อยได้ด้วยนะครับ พอมันครบแบบนี้ผมว่าเฮ้ยมันก็จะเจ๋งเจ๋งเลย อ่ะฉะนั้น คิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ ID ใหม่ๆ ID ทางขาดไม่มี reset ผมว่าต้องมีตัวไม่ได้โหดจัดนะแต่ว่าภาพรวมพอมาอยู่ในทีมผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันเล่นได้ดีขึ้นส่วนป้องกันเดี๋ยวค่อยว่ากันเพราะว่าต้องใช้เวลาในการทดสอบทีมดูนะครับ ส่วนชิองนะที่ผมใช้สูตรจากคลิปวันนี้นะ2วันเลยสูตรเดียวกันเลยครับก็ออกนะครับขอให้ได้แล้วกันนะนะครับส่วน ไทโยก็ตามนั้นผมมองว่าตัวไม่ได้แย่ไม่ได้โหดจัดเป็นตัว overall แล้วกันoverall ก็คือแบบว่าดีแบบกระจายกระจายกันไปไม่ได้แบบโดดเด่นในทุกๆทางครับหลบถือว่าหลบดีแต่ว่า ถ้าทดสอบเดี่ยวๆเจอไหวพริบตีนะครับตีธรรมดามันก็ยังแตกได้อยู่เหมือนเดิมนะฉะนั้นเบื้องต้นเอาเป็นประมาณนี้ในการส่วนตัวผมว่าโอเคนะแต่ถ้าเกิดกบมีน้อย เลือกตัวใดตัวหนึ่งผมชอบชิองมากกว่า แต่เดี๋ยวต้องรีวิวก่อนยังไม่ได้รีวิวนะครับ แต่ว่าตัวนี้คือเรียกได้ว่าถ้ากบเหลือขาดทางนี้ผมว่าโอเคนะครับเอาโอเค เบื้องต้นประมาณนี้ครับยังจัด Ranger เกมแพ็กแนะนำร้านเติมเกมมานี้ครับ ACK Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว100%นะเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง 30%เลยนะครับทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะ ถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้เลยครับ ถ้าเกี่ยวปุ๊บต้องหา iPhone iPad เปิดกระชากกดรับ Ruby นะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน100%ครับร้านค้าจดทะเบียนต้องตามกฎหมายแล้วรับเติมเกมอื่นในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะ อยากได้เติมเกมปลอดภัยถูกรวดเร็วผมแนะนำร้าน ACK ครับเป็นเจ้าที่คนในเกม Ranger ไปเติมเยอะนะปลอดภัยไว้ใจได้ราคาถูกนะที่ร้าน ACK พิมพ์ search ได้เลยครับลิงก์อยู่ที่ใต้ description คลิปนะเอาใครได้ Ranger Gear แพ็กเกมแจกจากร้าน ACK นะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ